สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กุ๊กไก่จะทำอาหารไทยเลี้ยงชาวอิตาเลียนอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมีพ่อแม่พี่มิกมากินข้าวที่บ้าน แล้วก็ตอนเย็นจะมีเพื่อนๆของน้ำหวานมากินข้าวที่บ้านด้วยนะ วันนี้กุ๊กไก่จะทำเมนูที่ยังไม่เคยทำมาก่อน พวกเขายังไม่เคยชิมเลยนะ มีคุณผู้ชมแนะนำมานะคะ ยำแตงกวาเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ แต่ไม่เคยลองทำเลย แล้วก็จะทำเมนูใหม่อีกหนึ่งเมนูก็คือน้ำพริกปลากระป๋องไปเข้าครัวกัน เดี๋ยวกุ๊กไก่จะทำน้ำพริกปลากระป๋องก่อนนะคะ ในกระทะนี้มีใบมะกรูดสับตะไคร้ตำที่ต้องตำเพราะว่าไม่ชอบตะไคร้เป็นชิ้นๆนะ ไม่รู้ใครเป็นไหมเวลากัดแล้วมันเสียวฟันอะ่ะ มันแข็ง กระเทียมกับหัวหอมนะคะ เดี๋ยวจะผัดสี่เกลอ <laughs> ให้มันหอมก่อน ไม่ใช้น้ำมันนะคะคั่วเนาะเขาเรียกว่าคั่วไม่ใช่ผัดเนาะถ้าเราใช้น้ำมันถึงจะเรียกว่าผัด ถ้าเราไม่ใช้น้ำมันก็เรียกว่าคั่วก็แล้วกัน ส่วนปลากระป๋องนะคะ ก็ใช้ปลากระป๋องยี่ห้อพวกนี้ ซึ่งไม่ได้มาจากประเทศไทยเนาะในอิตาลีกุ๊กไก่ยังไม่เคยเห็นปลากระป๋องที่มาจากประเทศไทยเลยนะ ในอิตาลีแถบที่ตัวเองอยู่นะคะ แถบที่อื่นอาจจะมีขายไหมไม่รู้ แต่ที่นี่แถวนี้มีแต่ของฟิลิปปินส์มาขาย ก็อร่อยสู้ของไทยไม่ได้นะคะ แต่เอามาทำน้ำพริกอะได้อยู่ ยี่ห้อนี้จำไม่ได้ว่าเนื้อมันเละหรือเปล่า รู้สึกว่าเนื้อมันจะเละนะ เออ ใช่ มันจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ซึ่งเนื้อแข็ง บางทีก็จำไม่ได้เนาะหยิบผิดมา แต่ยี่ห้อนี้ทำน้ำพริกอะโอเคเลย ครัวสี่เกลอของเราเริ่มหอมแล้วนะ เหลืองหอมแล้วก็ใส่ปลากระป๋องลงไปกระเด็นใส่มือ เออ แล้วปลากระป๋องเขานะเขาทำมาสองรสเห็นไหม มีสีเขียวกับสีแดง สีแดงนี่คือแบบเผ็ด แต่บอกจริงเลยนะ ไม่รู้สึกอะไรแม้แต่แบบปลายลิ้นอะกุ๊กไก่เนี่ยเป็นคนเดี๋ยวเบาแก๊สนะเป็นคนที่กินเผ็ดได้น้อยมากนะ เผ็ดมากไม่ค่อยไหว กินได้อะแต่มันก็แบบซีซาร์ทรมานตัวเองอะคือไอเนี่ยสีแดงเนี่ยเขาบอกใส่พริกอะไม่รู้สึกถึงความเผ็ดแม้แต่แบบหนึ่งในล้านที่แบบเคยกินอะคนชิลลี่ ใส่พริกด้วย พริกอยู่ไหน คือแบบไม่รู้อะสำหรับคนที่เขาไม่กินเผ็ดเลยเขาจะรู้สึกละมั้งอาจเป็นไปได้ น้ำพริกปลากระป๋องกุ๊กไก่ก็ทำง่ายๆนะคะไม่ใส่พริกด้วยนะเพราะว่าแม่กินเผ็ดไม่ได้แล้ววันนี้มีแกงด้วยนะ แกงเขียวหวานด้วยแกงเขียวหวานก็เผ็ดแบบแทบไม่รู้สึกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยโรยพริกป่น ในชามของเราก็แล้วกัน เดี๋ยวจะบี้เนื้อปลาให้มันป่นนะคะแล้วก็เคี่ยวให้ข้นสักหน่อยกุ๊กไก่คงไม่ปรุงรสอะไรเพิ่มนะเพราะว่ามันเค็มอยู่แล้วนะ หวานไม่เอานะคะบ้านเราไม่กินหวาน ลืมนะกุ๊กไก่จะใส่ผักชีด้วยในน้ำพริกนะคะ ผักชีสดเราไม่มีเราก็ใช้ผักชีแช่แข็งนี่แหละ นี่แตงกวาจากสวนของพวกเรานะคะ
Questi sono tuoi, eh, di cetrioli.
ใช่ พี่มิกกำลังย่างกุ้งให้อยู่ นี่พี่มิกย่างกุ้ง หนึ่งในเมนูที่จะทำวันนี้ก็คือลาบหมูทอดนะคะ อันนี้เป็นหมูสับเนาะแล้วก็ใส่ หอมซอยลงไป แล้วก็ผักชีแช่แข็งนะคะ วันนี้ใส่เท่าที่มีนะ ส่วนผสมนะคะพริกก็จะไม่ใส่ด้วยเพราะว่าแม่กินเผ็ดไม่ได้ แล้วก็น้ำมะนาวคั้นนะคะ น้ำตาลทราย เกลือ ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ข้าวคั่ว แล้วก็มือนะคะขยำเลยคลุกให้เข้ากัน เสียดายไม่มีพริก เกือบลืมเลยนะคะใส่แป้งด้วย แป้งข้าวเจ้านะคะ นี่ทุกคนดูมันคือเห็ดผึ้งหวานนะคะเตรียมเอาไว้สำหรับทอดนะเอาไว้กินเป็นเอ่อเรียกน้ำย่อยนะคะก่อนจะกินมื้อกลางวัน หม้อนี้นะคะเดี๋ยวจะทอดเห็ดผึ้งหวาน ชอบทอดในหม้อนะเพราะว่า เวลากระเด็นมันไม่ค่อยเลอะเทอะดีแล้วเห็ดผึ้งหวานของเราไม่ได้มีแค่นี้นะทุกคนที่ให้ดูจานเมื่อกี้คือพวกเรากินแค่มื้อกลางวันนะคะนี่จานนี้ นี่แต่มันยังมีอีกชามใหญ่เลยนะที่ยังไม่ได้ชุบแป้งนะคะ นี่ให้ทุกคนดู นี่ชามนี้เริ่มเลยสำหรับเพื่อนๆน้ำหวานที่จะมาเย็นนี้นะคะ ลาบทอดเสร็จแล้วนะคะ นี่
Dove?
กุ๊กไก่ชิมแล้วอร่อยเลยนะ ถึงแม้ไม่มีพริกนะคะ ใช้ได้อยู่นะ
Agosto,
แล้วก็เตรียม
il dodici, dodici agosto, dodici, tredici, sì,
น้ำพริกเสร็จแล้วนะคะ นี่มีผัก วันนี้มีผักแค่สองอย่างนะ
dodici,
มีแตงกวาแล้วก็หัวเฟนเนลนะคะ หัวเฟนเนลเนี่ยกินสดๆหน้าร้อนอร่อยมากเลยทุกคน กินแล้วสดชื่นเลยอะ
Infatti, quando il problema
กุ้งนะคะ เดี๋ยวจะ หั่นเป็น ชิ้นๆ อันนี้แตงกวาซอยเรียบร้อยแล้วนะ
è
ซอยแบบนี้
Non doveva mai
ผู้สูงอายุน่าจะชอบเนาะ
ma io
กินง่ายดี
tutto a posto che si ma però sono bello, perché tanto sicuramente si rimarrà lì qua.
La macchina era lì però stamattina.
Si, si va sugli ottanta euro.
Questo, questo qui è proprio, questo non c'ha
อันนี้หอมซอยนะคะ
sei,
sei.
sei non abbiamo lasciato il signore.
กุ้ง แล้วก็กุ้งเป็นตัว มันจะได้สวยงามหน่อย
E valevano su duecento euro.
โอเคจะได้เรื่องแล้วโอ้สารแหน่
Poi,
สารแหน่ที่น้ำหวานบอกได้เรื่องแล้ว
Infatti loro va a comprare da
<laughs> พูดเล่นนะสาระแห น่นะคะ
dagli anelli, da bracciali, collane,
questo è il solito, questo è
แล้วก็มะนาว
eh, dentro c'è il nick
แล้วก็น้ำตาลนิดนึง
quattro
แล้วก็น้ำปลา
diciotto,
in Italia
diciotto,
settecentocinquanta
no, no, anche qua.
เรียบร้อยแล้วนะคะนี่น่ากินอยู่นะ ชิมแล้วอร่อยมาก แม้ไม่มีพริกนะคะ ก็อร่อย
No, l'Inghilterra, Scozia, Irlanda,
Sì, sì,
tutti i
è vero, la zona, le zone quelle del...
เสร็จหมดแล้วนะคะ กับข้าว นี่ โอ้โห ตักมาทัพพีแรกไก่เพียบเลย แกงเขียวหวาน มะเขือจากสวนของเรา เรียบร้อยแล้วกับข้าววันนี้มีแกงเขียวหวาน
Quando sei andato
น้ำพริกปลากระป๋อง ลาบหมูทอด แล้วก็ยำแตงกวา สองอย่างนี่ ไม่ใช่สองเลยสามเลยนะ สามอย่างนี่พ่อกับแม่ยังไม่เคยกินเลยนะคะ
Mm, questo, questo, questo qui
Una brick.
น้ำพริก
mi ricorda proprio il nostro viaggio in Thailandia. Davvero, sì, mi,
Una brick,
sì, questo.
quello là, quello giù, dopo lo sento.
อืม Voi quattro. Mai avete assaggiato questo tre ricette, neanche lei, neanche voi.
No, questa questa e quella laggiù no.
No? Eppure questa qui mi sembrava di averla assaggiata.
No, neanche io.
No?
Eppure sedici anni in Thailandia. È vero.
พี่มิกไม่เคยได้กินเลยนะ ยำแตงกวา ลาบหมูทอด อันนี้มันเป็นเมนูใหม่เนาะ แต่อันนั้นเป็นเมนูโบราณนะ ไม่เคยกิน อันนี้ก็ไม่เคยทำให้พี่มิกกินนะเนี่ย รวมถึงน้ำหวานด้วย น่าจะมีขายแค่ที่ร้านอาหารใช่ไหม ไม่ เป็นเมนูที่เราทำมันตามบ้านโบราณ
Questo ti piace?
Guarda,
ภาคกลาง
Cosa?
Ti piace?
Questo piato, qui a due per pollo, eh.
ทุกภาคแบบมั้งแต่อาจจะ
Questo io mi guardo.
บางภาคอาจจะใส่แตกต่างกันไป
Quello è pollo, eh. Qui
ความจริงอ่ะต้อง ใส่กุ้งแห้งนะ
Qui qui dal nome.
กุ้งแห้งแต่ว่าเราไม่มีไง
Ma a me, a me, a me, ora a me. Oh.
แกงเขียวหวานเนี่ยชอบกันทุกคน นี่อันนี้อร่อยเนาะจริงไหม ไม่มีพริกก็อร่อยนะ
ขนมก็มีพริก เออพริกแห้งนะ
เบสแซ่บเนี่ย
Amore, mangerei anche tutto. Mangia. Eh, mangia. Oh, canto.
Piano piano.
Mm.
ดีใจนะที่ทุกคนชอบนะคะทำเมนูใหม่ๆ เออ แล้วคนนี้จะให้ทุกคนโหวตแล้วนะ ว่าชอบเมนูไหนที่สุด พอเมื่อกี้ถามไปแล้ว ถามไปแล้วว่าไม่ชอบเมนูไหนที่สุด ไม่มีใครตอบได้นะ เพราะว่าเขาชอบทุกเมนู เดี๋ยวจะถามเมนูที่ชอบที่สุดแล้วกัน
Venerdì saremo di da Giuseppe. Lo so, mi ha detto la figlia.
เริ่ม จากคนนี้
Mm. Uscì a mezzogiorno la figlia.
สามเมนูใหม่ที่ลูกไม่เคยกินเนี่ยลูกชอบอันไหนที่สุด
Mamma. Non so come hanno fatto a convincere lo zio, ma
ชอบน้ำ พริก
ฮะ
ชอบน้ำพริก
น้ำพริกปลากระป๋อง
Ma degli sticchi.
ใช่
Io ho mangiato pezzi d'agnello.
อืม โอเค Quale piatto ti piace di più tra queste tre nuove?
La tre. Ah, fra questi?
Tre, queste tre. Questo no, eh, perché lo sapevo.
Ah, allora,
Lo levo che.
Quello non conta.
questo, tantissimo, questo e questo lo terrei allo stesso livello.
Secondo.
Questo in primis, questo mi piace il sapore de- del,
เฮ้ย
di questa pasta.
ทุกคนเหลือเชื่อ น้ำพริกชนะสองแล้วนะ แล้วแม่บอกว่าไอ้
Questo perché è molto rinfrescante
อ่ะยำแตงกวา
e queste frittelline qui di carne che sono squisitissime.
เออ เขาบอกอันนี้ลองลง มาทั้งสองจาน
Ecco, questo lo potrei mangiare io
Buono.
come aperitivo con una bollicina, un prosecchino.
Eh, eh, potrebbe andare
สองสองเมนูนี้แม่บอกว่าชอบเท่ากัน
Ecco, allora oppure a fine del pasto. No, senza, senza riso, eh, così,
Rinfrescante.
Amore, ora io chiedo babbo, te aspetta, ti chiedo dopo.
senza nulla. Sì, aspetta, sta zitto. Eh. Mm.
Non dovrei le carte.
Non
Prendo una...
No, senza le fa.
Quale ti garba più di tutti?
Ecco.
Questo!
No, questo
Quello no.
no, อันนี้ no.
No, questo.
No, tra questi tre.
Ah, a me questo mi garba tantissimo.
Eh, oh, scusa.
Questo lo levo.
Uno, due, tre.
Questo
Uno, due, tre, questo.
così. อ่า พ่อชอบลาบหมูทอดที่สุด
E poi no, questo e quello più o meno sono a pari.
เออ
Quello lì, insomma, non è...
Più l'ultimo, eh, questo.
Eh sì, que... no, ultimo, poi, cioè, un pochino meno tutto a questo. Ma...
โอเค พ่อชอบลาบหมูที่สุด แล้วก็ยำแตงกวารองลง มา แต่กุ๊กไก่รู้
Comunque questo è quello meglio.
ว่าพ่อชอบอันนี้น้อยสุด
Questo,
No,
questo, questo.
questo lo levo.
No.
Ora tocca a te, amore.
A me quel sapore di quello lì mi garba da morire.
Eh.
Nel riso poi vedi in quel modo lì.
A me piace il sapore dell'antica.
A te ti garba più la
Ora tocca a te. Quale ti piace di più tra queste ricette?
Questo.
Ma il Namprik e questo mi garbano più o meno uguali, al solito.
Mm.
Questo mi piace un pochino meno, però io dicevo prima a Babbo, questo mi garba a me per, se dovessi per dire un aperitivo,
Il mio è di
Mm.
con un prosecco, sa, un tipo con le bollicine, un prosecchino,
Mm.
mangiarci un po' di è rinfrescante, eh, ecco, ci starebbe bene.
Così, basta. Mm.
Secondo me.
Ma quando io sono...
Ora così così se non mi ci piace.
Ok.
Ecco
Ma quello non conta, vabbè.
questo
Vabbè, sì.
สองหนุ่ม
Eh,
กินข้าวเสร็จแล้วไปนั่งกินไอศครีมกันสองคนไอศครีมราดวิสกี้
Oh, ha detto lo stravecchio ci sta bene però.
eh, certo, sì.
บรันดีบรันดี ไม่ใช่วิสกี้นะบรันดีนี่ต้นกำเนิดมาจากอิตาลีนะคะ เป็นบรันดีเก่าแก่ของที่นี่ ใส่ไอศครีมอร่อยนะ ลองยัง